ครับ เอฟ ซี ครับมาดูคันนี้ทำช่วงล่างนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของร้านนะครับคันนี้ทำช่วงล่างทำอะไรบ้างนะครับเท่าที่ช่างจันตรวจงานจะมีหนึ่งครับลูกหมากบนนะครับลูกหมากล่างลูกหมากกันโคลงลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกนะครับแล้วก็กันฝุ่นแหลกใช่ไหม แล้วก็ลูกปืนล้อตัวนอกลูกปืนล้อตัวในแล้วก็ตะระบีลูกปืนล้อโอ้โหรายการนี้ ยาวเป็นหางว่าวเลยครับที่พูดมานี่คือทำสองข้างเลยนะ ตอนนี้ลูกปืนล้อถ้าตั้งไม่ดีนะครับมันจะหลวมนะครับ อ่ะ ลองโยกดูดิแน่นไหม อ่ะแล้วก็มีตัวล็อกด้วย โอเคนะครับแน่นนะครับนี่คือการทำช่วงล่าง เอฟ ซี ใครที่ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่สิบห้าพรุ่งนี้เป็นวันหวยออกก็คือเป็นวันหยุดร้านนะครับนะ ก็มี เอฟ ซี เข้ามากดถูกใจนะครับก็มีเข้ามาเรื่อยๆเนาะนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ลองเข้ามาดูนะครับว่าร้านจันทร์เซอร์วิสนี้ทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สงสัยครับคือตัวนี้คืออะไรครับ แผ่นนี้คืออะไรครับทำไมต้องใส่แผ่นนี้นะครับ เอ่อ ไอ้นี้ เอ่อช่างมันที่ไหนนะแป๊บนึง มีลูกค้าเขาบอกว่า ตรงนี้ถ้าใส่ไปแล้วมันมีโอกาสจะรั่วไหมตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ความเร็วสูงแล้วเบรกติดนะครับแล้วมันร้อนนะ มีโอกาสซึมเพราะว่าจระบีมันเป็นน้ำเดี๋ยววิธีแก้เดี๋ยวช่างถอดที่ออกมาแล้วก็เอาผ้าเช็ดแล้วก็ทากาวเลย ทากาวแล้วก็แปะเข้าไป เพราะว่ากาวเนี่ยมันจะไปทำให้เนื้อตัวนี้กับตัวนี้มันมันแนบสนิทนะครับถ้าเป็นรถที่ใช้ความเร็วสูงแล้วก็ เบรกแรงๆแล้วก็ขึ้นเขาบ่อยๆแนะนำทากาวให้มันแน่นหรือเราจะทาทุกคันเลยก็ได้ให้มันเป็นนิสัยไว้ นะโอเคงั้นจัดการได้เลย ไปเอากาวมาเรากาวเราเรามีเราติดตั้งให้ฟรีนะครับทุกจุดสำคัญหมดนะครับเราก็ต้องเป็นห่วง เอฟ ซี เนาะ ทีนี้อันนี้เขาเรียกว่าลูกหมากเปลี่ยนลูกบอลครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนเรียบร้อยลูกหมากกันชักฝั่งนี้เปลี่ยนเรียบร้อยลูกหมากแหลกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับลูกหมากเปลี่ยนลูกล่างก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ จระบีลูกปืนล้อนะครับเปลี่ยนเสร็จแล้วแล้วก็ผ้าเบรกครับผ้าเบรกก็หมดแล้วนะครับคันนี้เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะ อ่ะใครที่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างมาได้เลยที่ร้านจันทร์เซอร์วิสสาขาหนึ่งสาขาสองเรามีครบจบให้ที่เดียวเลยนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ครับลูกหมากเก่านี่ลูกหมากเก่า อ่ะแล้วก็รถโตโยต้านี่ก็ เอฟ ซี มาจากร้านเก่านะครับนี่ พี่เขาอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลยแวะมาที่นี่เลย อยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับอ่ะมาดูกันว่าแม็กตัวนี้มันเป็นแม็ก Isuzu All New ตัวล่าสุดนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนแผ่นเมื่อกี้มันก็จะใส่แม็กตัวนี้ไม่ได้เพราะมันยันฝาครอบนะครับอ่าเรามีอุปกรณ์พร้อมมีเครื่องมือครบใส่แล้วให้มันจบที่นี่ที่เดียวเลยนะครับสิ่งไหนที่มันไม่ดีเราปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแล้วก็ทำให้ลูกค้าดีๆเพื่อให้ใช้งานนะครับถ้าทำไปไม่ดี วิ่งไปซ่อมเจ้าของรถก็ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนไม่รู้จะไปแก้ไขที่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นให้มันดีตั้งแต่ที่นี่ไปให้มันจบตั้งแต่ที่นี่ไป นี่แหละครับคือเป้าหมายของเราครับงานต้องออกมาชัวร์นะครับช่วงล่างดียางดีทำออกมาดีรถวิ่งดี คนใช้งานก็สบายใจครับ รู้ไหมว่าคำว่าสบายใจประเมินค่าไม่ได้นะครับ คำว่าสบายใจไม่มีราคานะประเมินค่าไม่ได้อ่ะเพราะว่า คุณภาพมันอยู่ที่ อ่ะอยู่ที่ความปลอดภัยนะครับถ้าทำออกมาดีแล้วความปลอดภัยสูงใช้งานมันก็สบายใจไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แต่ถ้าทำไปไม่ดีขับไปแล้วก็อู้ มันจะหลุดหรือเปล่าวะมันจะแตกหรือเปล่าวะเบรกจะดีหรือเปล่านะยางจะบวมไหมเนาะคือถ้าเราคิดกลัวแล้วก็ระแวงบอกเลยว่า มันไม่สบายใจนะครับ งานที่นี่บอกเลยว่า ทีมงานเรา อบรมกันทุกอาทิตย์จุดไหนบอดจุดไหนไม่ดีเราปรับปรุงเราแก้ไขนะครับ อย่าให้มันไปไม่ดีกับลูกค้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ทากาวแล้วเนาะ นี่นี่กาวทาเรียบร้อยแล้วครับนี่
น็อตตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนให้ใหม่ครับ
ถูกต้อง มีนะให้เรียบร้อยนะครับ กาวที่ใช้เขาเรียกว่ากาวทีบอลนะครับกาวทีก็คือ one two three ครับกาวทีบอลนะครับนี่ทากาวเรียบร้อยแล้วอัดเข้าไปแล้วนะครับ ฝั่งโน้นก็อัดกาวยัง
ครับนะครับ
อัดอัดเหมือนกันนะ
ครับเดี๋ยวผมเช็ดบอร์ดทำความสะอาด
อ๋อโอเค เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี นะบอกเลยว่าสบายใจได้นะครับมาที่นี่ชัวร์ แน่นอนนะครับ อ่ะมาดูล้อล้อล้อแม็กครับล้อแม็กตัวนี้ล้อโปรโมชั่นนะครับแม็กพร้อมยางราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับแม็กพร้อมยางราคาหมื่นเก้านะทั้งหมดนี้เลยเลือกได้เลยครับ อ่ะหมื่นเก้านะครับราคานี้คือเอาล้อเก่ามาแลกซื้อจ่ายแค่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับฝากด้วยนะวันพรุ่งนี้วันที่สิบหกร้านปิดนะครับใครที่จะมาก็ ให้มาที่สิบเจ็ดนะเพราะพรุ่งนี้นะครับไม่ได้อยู่ร้านนะครับขอบคุณนะครับ